สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจครับเป็นจังไดน้อครับเมื่อวานในโศกหมานกันบ่ครับ ตำเล่าแม่ตรีนะครับ ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดที่ ตามแม่ตรีก็น่าจะได้เนาะครับเพราะว่า มันออกตัวกลับนะครับบ่ได้ออกตัวเน้นนะครับถ้าผู้ใดซื้อตามทั้งหมดทั้งชุดก็ ถือว่าโชคดีนะครับ แม่ตรีเพิ่นใหายมาหนึ่งหามันออกหาหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับเพราะว่า แต่หลายๆอาจารย์ก็หลุดไปนะครับ งวดนี้ เส้นรุ่นเพิ่นก็บ่ได้ให้ตำเล่าวนะครับเลย บ่ได้ลุ้นกันนะครับ ก็มี FC หลายท่าน อยากให้เส้นรุ่นเพิ่นให้อยู่แต่ว่าเส้นรุ่นก็ บ่ได้ให้แนวทางเนาะครับสำหรับ เมื่อวันที่สิบห้านะครับก็มีแต่แม่ตรี แม่ตรีแล้วก็ พ่อขจรกับอีกหลายๆท่านนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆที่เห็นเห็นที่เข่านะครับก็มี แม่ตรีนะครับ เสี้ยนวังใหญ่ครับ ก็เข่า เพิ่นไหมา เพิ่นไหหนึ่งหามันดอกหาหนึ่งนะครับอันนี้แม่ตรีนะครับ ส่วนพ่อขจรนะครับก็เขาแต่เลขวิ่งนะครับที่เพิ่นก็เน้นให้พ่อขจรเพิ่นเน้นให้ ห้านะครับวิ่งห้าตัวเดียวครับสุดยอดก็ถือว่าสุดยอดนะครับพ่อขจรนะครับเส้นวิ่งเส้นหลุดก็น่าจะ โชคดีกันไปเยอะนะครับ สำหรับแนวทางของแม่ตรี ทางทีมงานก็สิตามให้คือเก่าเด้อครับพี่น้อง FC ครับแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็ ไปเที่ยว กินตำไทยไปก่อนนะครับ สำหรับตำลาวก็ค่อยว่ากันครับ เอาทุนตอนนี้ก่อนนะครับเอาทุนมื้อนี้ก่อนแล้วก็จัง ไปต่อนะครับ มื้อนี้ก็เอาตัวอย่างมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนะครับอย่าว่ากันเด้อครับ เอามาให้เบิ่งว่า ตัวเลขแนวทางของแม่ตรีเพิ่นเข้าตัวใดนะครับ เอามาเตือนความจำให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งเขาก็มีท่านผู้ชมบางท่านก็บอกว่าโอ้แม่นหลังหวยออกนะครับ บางคนก็ว่าเลขหลายนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับตัวเลขแนวทางก็มีหลายอยู่สำหรับตำลาวนะครับ เพิ่นก็ สิบกว่าหางเนาะครับแต่ว่าขันมันเข่าเฮาก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมเลยครับถ้าท่านผู้ชมมักนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมักก็เอาครับ ไม่รักไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับพูดถึงว่า แม่ตรีเพิ่นก็ บ่ได้ฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใดนะครับ เป็นเพียงแต่ การคาดเดาหรือการคำนวณนะครับ แต่ก็ดีกว่าที่เฮาเดานะครับเพิ่นให้แนวทางมาครับ เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับสำหรับแม่ตรีนะครับก็มีเข้าตัวกลับมั่งครับ เข้าตัวตรงมั่ง แต่สองงวดที่ผ่านมานี่เข้าตัวกลับนะครับ งวดมื้อวานนี่วันที่สิบห้าก็ เพิ่นให้หนึ่งหาออกหาหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอด เพราะว่า เฮาสิไปเดาเองก็บ่ได้นะครับ พี่น้อง FC เฮากับ เอาเพิ่นมาเบิงเฮากับเอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์เบิงนะครับสำหรับคนชอบนะครับ พี่น้อง FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ แต่มื้อนี้บ่ทันมีแนวทางนะครับ เอาเพียงแต่ว่าเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งว่าแม่ตรีเพิ่นเข้าตัวใดนะครับ เอามาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ มาเปรียบเทียบกันเบิ่ง พูดถึงว่าแม่ตรีนี่ก็ พี่น้องบางท่านก็โอ้ตัวเลขหลายว่าซั่นผู้ใดให้ก็เป็นดอกว่าซั่นแต่ว่าบ่แม่นเด้อครับ ตัวเลขหลาย ทางแอดมินหรือพศนี่ก็เคยเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ครับเฮ็ดได้หลายห้าสิบตัวก็บ่เข้าจักตัวก็มี ครับส่วนมากสิบ่เข้าครับ เข้าน้อย อันนี้ก็ถือว่าเพิ่น เก่งอยู่ครับ เพิ่นได้ให้แนวทางมาตัวเลขของแนวทางของเพิ่นก็เข้า ติดต่อกันมาหลายงวดนะครับ สำหรับ มื้อ อื่นเฮากับ ค่อยไปเบิ่งนำกันว่าแม่ตรีเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC นะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาฟังมาเบิ่งกันว่า ตัวเลขที่แม่ตรีเพิ่นให้มีตัวใดแน่นะครับสำหรับที่ผ่านมา พี่น้องบางคนก็ว่าโอ้เอาแต่อันเก่ามาให้เบิ่งครับเอามาเตือนความจำครับเว้าให้พี่ให้น้องเฮาฟังเฮาสิได้ตามถูกนะครับ ว่าเฮาสิสมควรสิตามอาจารย์ใดนะครับ ที่แน่ๆก็มีพ่อขจรนะครับพ่อขจรนะครับเขาเลขวิ่ง คือเลขวิ่งนี่บ่หลุดครับ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับ สุดยอดพ่อขจรนะครับ แล้วก็รัฐบาลไทยของพ่อขจรงวดก่อนก็เขารู้สึกจะมีหนึ่งเดียวแล้วมั้งครับ พ่อขจรนะครับ ให้ซีซีนะครับ หลายๆอาจารย์ก็ สลบสลายกันไปหมดนะครับ ก็คือกันกับ แนวทางตำลาวเนี่ยแหละครับ หลายๆอาจารย์ก็สลบสลายไปก็ยังมีแม่ตรีนะครับ เพิ่นก็สามารถ พาพี่น้องข้ามโขงได้สำเร็จนะครับ มื้อนี้ก็มาแสดงความดีใจกับแม่ตรีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแสดงความดีใจกับแม่ตรีและกับพี่น้อง FC ผู้ที่โชคหมานนะครับพศก็ดีใจนำเด้อพี่น้อง FC ผู้ใดโชคผู้ผู้ใดหมานนะครับ ผู้ใดสื่อนำแม่ตรีก็น่าจะโชคหมานกันทุกท่านอยู่นะครับ เอาก็มาฟังเบิ่งว่าแม่ตรีเพิ่นให้แนวทางตัวใดสำหรับที่ผ่านมาครับ
แม่ตีบ่ได้เอาไปให้ผู้ใดคืออันอันนั่นดิ
แล้วล่ะ เข้าแล้วล่ะ
อืม
คิดว่าเข้าแล้วล่ะเนาะแม่ตีก็เอาไว้จังซี่แหม
เข้าแล้ว
อืม
ฝันว่าได้เข่ามาที่เข่าแล้วตัว
ทั้งลาวทั้ง ทั้งตำลาวทั้งตำไทย
สุดนี้บ่
จักแต่ว่าตำไทยก็สิซื้อไว้อยู่
อืม
ตำไทยมันซื้อเลขเก้าสองมันบ่ได้ฝันน่ะนี่เนาะ อันนี้มันเพียงแต่ว่าเลขคำนวณมันมาตกกันมันมาความฝันมันตรงกันอีกบัดนี้
ครับ
เขียนไว้หกเก้าสองแล้ว ความฝันก็ยังกันฝันสองกอก หมูเมียขึ้นมาตีสอง เอฟ ซี ตีสองหมูเมียขึ้นมาเสียบไปอีกก็รถขั้นเก่าหรอมาคือเก่า รับไปอีกขึ้นมาเอา คือมาอหยังดูหลายเทียแต่ว่าจันไปแท้มันเอาเลขมาส่ง
ฝันสองกอกเลยเนาะ
ขั้นขั้นที่แรกนี่บ่ขั้นนี้บ่มีเลข
ฝันติดต่อกันเรื่องเดียวกัน
จ้ามันเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ว่าหูเมียขึ้นมาแล้วมาคุยกับผัวแล้วแหม่
ครับ
ข่อยฝันจำไว้ซอยข่อยแน่ตีสองขึ้นมา เสียบไปนี่ประมาณที่
มาแม่ตรีบันสำรวจไป
ถึกบ่เนาะพศเขียนถึกบ่เนาะพศเนาะ
วัยรุ่นวัยรุ่น
ถือกถือกอยู่
พศส่งการบ้านถือบ่
ถือก
อืม
ถือกอยู่หกหาง
อืม
ถือกถือก เอาออกเลยดิ
ออกเลยจ้า
ครับหมุนเลยครับ
จ้า
หมุนเลย
รั่วอย่างเดียวนี่ไม่ตี
ชัดเจนมาก
ชัดเจน เอา ย่านเพิ่นบ่เห็นคัก
เห็นมอมีผู้เบิ่งบ่ <laughs>
บ่ผ่านดอกกันว่าแม่ตี
เอา พี่น้อง FC แคปหน้าจอเด้อครับ เซียนวังใหญ่แม่ตรีนะครับตำเล่า
สิเป็นนางเอกผู้เดียวอีกบ่
ครับ
อืมเป็นนางเอกผู้เดียวคือเก่า
นางเอกพระเอกมีมีคน
วันศุกร์ที่
นางเอก
เดียว
สิบห้านี่
นางเอก
เพลงใดก็สิเป็นนางเอกคือเก่าล่ะเอฟ
เอาไปทางนั้นให้เพิ่น
ซี เอ้ยคนผู้เก่าเนาะจ้าเนาะ
ไปทางนั้นให้แม่ตี
เอาเบิ่งเลขเด่นเลขเอาหยุดจึกไว้แป๊บเดียวเอาแคปหน้าจอครับ
แม่ตีก็เดาๆไปซะละ มันนั่ง
มันเดาเถอะ
ถือก
งบหน่อยทุนหน่อยตัวไหนแม่ตรี
งบน้อย